อ่าผมจะมาสอนวิธีสร้างคำสั่งใช้เองนะครับ ไปที่ Button Mode ครับ เปลี่ยนโหมด แล้วก็มาสร้าง Action ครับ ข้างล่าง ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมตั้ง ที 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 นะครับ ก็ Record ครับ Record ก็คือการบันทึกครับ แล้วก็ไปติ๊กถูกออกให้หมดก่อนนะครับ เราอยากได้คำสั่งไหนเราก็ไปติ๊กถูกข้างหน้าครับ อย่างเช่นผมอยากได้คำสั่งลบสิวกับฝ้ากระติ๊กถูก แล้วก็ติ๊กข้างหลังแล้วก็มากด play นะครับ มันก็จะสร้างคำสั่งให้เรานะครับ ในโฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อว่า ที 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 ครับ อ่า เราอยากได้คำสั่งไหนเพิ่มเราก็ติ๊กออกครับ แล้วก็ไปติ๊กอันใหม่ครับ แล้วก็กด play นะครับ อยากได้เพิ่มอีกแล้วก็ไปติ๊กออกอีกนะครับ แล้วก็ติ๊กข้างหลังครับ แล้วกด play อีกนะครับ อ่า อย่างเช่นผมได้คำสั่งมา สาม คำสั่งก็พอนะครับ ผมก็กดบันทึกไปนะครับ เสร็จสิ้นครับ อันนี้ผมจะไป test นะครับผม เปลี่ยนโหมดกลับคืนนะครับ Button Mode อ่า ข้างล่างสุด ที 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 ผมคลิกครั้งเดียวครับ มันก็จะใช้คำสั่งทั้งหมด